สวัสดีตอนเย็นครับผมนะระกำที่ผมนำมาจากนครศรีธรรมราชมาถึงขอนแก่นแล้วครับผม มาถึงจนได้แต่ว่าเสียหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะขนาดผมใส่เป้สะพายมาอย่างดี แต่ว่าช่วงอยู่บนเครื่องบินนะ ผมไม่ทราบว่าเข้าอะไร ทับไว้นะฮะ ทำให้เห็นไหมแตกแตกหมดเลยครับผมนะ ก็ที่ไม่แตกก็โอเคนะฮะ เห็นไหมอันนี้เป็นกล้วยปิ้งเลยนะ <laughs> เพิ่นเป็นระกำที่สุกแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ไอ้ที่เหลือก็รีบแกะนะฮะเพราะว่าถ้าช้ำอย่างนี้นะฮะเอ่อมันจะเสียนะครับผม แม้กระทั่งขนส่งทางเครื่องบินก็ยังเสียหายนะฮะก็ขึ้นอยู่กับ packing ด้วยนะจริงๆแล้วต้องต้องเอากล่อง เอาระกำใส่กล่องแล้วเอากล่องใส่เป้อีกทีหนึ่งนะ ผมเอาระกำใส่เป้เลยนะสะพายมาก็ ชำรุดเสียหายนะครับผมก็ก็เข้าใจได้นะฮะ <laughs> แต่มันไม่ควรจะเสียหายครับผมสวัสดีครับ